สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ค่ายโคเพชรพญาวันนะครับ ของเซียนแม็กบ้านสวนครับผม ตัวนี้สีลังสาดนะครับ ควานเลี้ยงคือพี่จะโอนะครับสวัสดีครับพี่โอสวัสดีครับผมตัวนี้ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อลำแคนครับลังศาสตร์เพชรเอลังศาสตร์แสงตะวัน
ลังสาดแสงตะวันค่ายโค
เพชรพยาวัน
มาจากตำบล
จังหวัด มาจากสุโขทัยตำบลบ้านสวนครับ
นี่ครับผมอ่าตัวนี้เป็นยังเป็นวัว
เยาวชนครับ
เยาวชนวัวนะครับอายุประมาณกี่ปีครับ
ครับ สี่ปีกว่ากับห้าปีครับ
สี่ปีกว่านะครับ นี่รุ่นเล็กๆ รุ่นเยาวชนครับวัยรุ่นเป็นวัววัยรุ่นแล้วกันเนาะ
ครับ
เอ่อฝีมือครับทางชนยังไงครับพี่
เรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆฟิตซ้อมดีครับ
เรื่อยๆ พี่ซ้อมมาดีไหม ความมั่นใจประมาณเท่าไหร่ครับ
เต็มร้อยครับ
นี่ เต็มร้อยเลยนะครับ นี่หัวแรกนะครับ ชนวันที่เท่าไหร่ครับ
ครับ จนวันที่ยี่สิบครับ
วันที่ยี่สิบนะครับอ่าชนเดิมพันเท่าไหร่
โรงพยาบาลข้างละหนึ่งแสนบาทครับ
นี่นะครับ หัวแรกก็เล่นหนึ่งแสนบาทเลยนะครับ นี่ดูความหล่อของเขา สีนี้เป็นสีลังสาดนะครับ เป็นวัวมาจากใต้หรือว่าที่นี่ครับ
เป็นวัวลูกเกิดพื้นที่ครับ
อ๋อ
เป็นวัวเกิด
พ่อแม่เป็นวัวใต้เนาะพี่เนาะ
ครับ เป็นวัวใต้
นี่นะครับ พ่อแม่เป็นวัวใต้มาเกิดอยู่ที่เหนือนะครับ เป็นลูกที่ลูกถิ่นก็ว่าได้ครับผม นี่แล้วความมั่นใจพี่ประมาณเท่าไหร่ดี
เต็มร้อยครับ
<laughs> เต็มร้อย เต็มร้อยเลยนะครับ ตัวนี้เต็มร้อยเอาโอเค มีอะไรฝากถึง FC ไหมครับ
ก็ฝากถึง FC เพชรพยาวันด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้เพชรพยาวันด้วยครับ
ครับผมอ่านี่วันท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องครับ ตัวนี้คือคู่ชนของเจ้าลำแคนนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อไอ้โชคครับ
ชื่อ
ชื่อลังศาสตร์นำโชคครับ
ในใบปลิว หลังศาสตร์นำโชค
ครับผม
ค่ายหรืออะไรครับ ค่ายเลย
ขวัญใจหมู่ห้า
ขวัญใจหมู่ห้ามาจากที่ไหนครับพี่
ครับผม มาจากนาคุณไกรครับหมู่ห้านาคุณไกร
ตำบลนาขุนไกรอำเภอศรีสำโรงเนาะ
ครับผมศรีสำโรง ครับผม
ครับผม ตัวนี้อายุประมาณกี่ปีครับ
ประมาณห้าปีครึ่งครับ
ห้าปีครึ่งนะครับ ฝีมือทางชนเป็นยังไง
ก็จนเรื่อยๆครับ ไม่ไม่ไม่
ไม่รีบไม่ร้อนเรื่อยๆ
ครับครับไม่ค่อยดูดันเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยดูดันเป็นวัวใต้เนาะพี่เนาะ
ครับ เป็นวัวลูกครึ่งครับ
ลูกครึ่ง
ครับผม
มาก็อยู่กับพี่นานหรือยังครับ
ก็นานแล้วครับ ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่า
ครับ
อ๋อ ตัวนี้พี่ซื้อมาจาก
ตัวนี้นาซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆครับตั้งแต่ตัวละหมื่นกว่าบาท
เอ่อ หมื่นกว่า
ครับซื้อ
โอ้โหเลี้ยงได้โตขนาดนี้ ก็ปลูกพันธุ์เหมือนกันนะครับ
ครับผม
พี่ซ้อมดีไหมครับพี่
ก็ตอนซ้อมก็ดีครับ ดีทุกรอบครับ
<laughs> ดีทุกรอบเนาะ นี่ ขอถามความมั่นใจหน่อยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย
ก็อย่างห้าสิบห้าสิบครับ
อ๋อครับผมเดี๋ยววัดกันในสนาม
เพราะคู่ชนก็สมบูรณ์
อ๋อ ชนกันหนึ่งแสนใช่ไหมครับ
ครับผม
ชนวันที่
จนวันที่ยี่สิบครับ
อ๋อ ครับผม มีอะไรฝากถึง FC ไหมนาขุนใจนาขุนไกรพี่น้อง
ก็ ให้มาช่วยกันเชียร์ครับ
<laughs> ได้ครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ